สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมเนาะ อยากละอัดคลิปมาอยากกลับมาอัดคลิปเหลือเกิน ไม่ได้อัดมาหลายสัปดาห์ ไม่ได้หลายสัปดาห์น่าจะเดือนนึงแล้วมั้ง นั่นแหละไม่ได้อัดคลิปนานแล้วก็จะมาอัดบ้างเนาะ เดี๋ยวอัดในห้องแล้วกันเดี๋ยวตัดไป เอาละเอาละมาละมาละ บรรยากาศ ในห้องแสนสบาย มีแมวอยู่ด้วย เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแมปที่เราจะเล่น คืออะไร ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าแปล ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมอ่ะ Basic Curry Friday Night Funkin' Remix ไม่รู้ว่าใช่ไหมอ่ะ แต่ว่าก็จะมาเล่นแบบนี้แหละ คลิปที่แล้วเสียงโคตรดังเลย ไอคลิปแรกของเกมเนี่ยเสียงโคตรดัง คือมันดังมากเลยฮะ แล้วก็เดี๋ยวขอดูเสียง โอ้ my god โคตรเยอะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยกลับไปดูในคลิปว่าได้ยินเสียงบอก โอเคเราล่ะ ลดอีกสักหน่อย เอาล่ะ map ที่เราจะมาเล่นก็คือ map นี้เนาะ สำหรับคนที่เคยเล่นแล้วแล้วก็เล่นเก่งๆเนี่ย บอกผมหน่อยว่าแบบเวลาคุณเล่นเนี่ย คุณคิดว่าคุณเล่นเก่งหรือเปล่า บอกผมในใต้ลิงก์คลิปด้วยนะ ผมอยากรู้มากเลยอะว่าพวกคุณนะเล่น เล่นกันเก่งหรือเปล่า ถ้าคนที่รู้จัก Friday Night Funkin' นะ จะเล่นเก่งหรือเปล่าพวกคุณอะ ถ้าเล่นไม่เก่งก็สามารถในนี้ได้นะทุกคน ถ้าเล่นไม่เก่งก็บอกผม ถ้าเล่นเก่งแล้วมี trick ในการกดเนี่ยบอกผมด้วยคน ลิงก์กด คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเผื่อ คนที่เล่นไม่เก่งแล้วอยากเล่นนะเอา trick นี้ไปใช้เนาะ เอาล่ะ
ยายไปข้างนอกแป๊บนึง
สำหรับคนที่มี trick ดีๆในการเล่นเนี่ย ก็ค่อนข้างดีแล้วก็ไว้ในคอมเมนต์ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยก็คือ เดี๋ยววันนี้นี่น่าจะเป็น ลงตอนไหนวะ อัดตอน9 โมงรอสัก5ชาติ เอ๊ะเดี๋ยวย้ายที่ดีกว่า เน็ตมันไม่ค่อย spark เลยอะ โอ๊ะมาละ เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์คนไทยเหรอ เซิร์ฟเวอร์คนไทยโฮ ว้าวเซิร์ฟเวอร์คนไทยแต่จะเล่นโซโล่ แป๊บหนึ่งนะ เอาล่ะสำหรับ ทุกคนก็แป๊บนึงตัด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  มาสักที เอาล่ะเริ่มเลยดีกว่า ผมขอเช็คหน่อยว่ามีเพลงใหม่ไหมไม่ได้กลับมาเลย เฮ้ย เฮ้ย เพลงนี้เพราะเนี่ย ไหนลองดิ เฮ้ย เออเออเออดูเร็วเนี่ยเพลง เฮ้ย ทำไมคุ้นๆวะ เหมือนเคยเล่น เออ คุ้นๆมากเลย ไม่ได้เล่นเก่งมาก ไม่สามารถสู้กับเขาคนนั้นได้ ฝีมือเทียบกันไม่ติดเลยมั้ง ถ้าเทียบกับเขาคนนั้นก็น่าจะ เขาคนนั้นน่าจะเก่งกว่าเราเยอะเลยแหละ เขาคนนั้นน่าจะเก่งกว่าผมเยอะมากเลยแหละ อยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวบอกท้ายคลิปเลย โอ้โอ้ ลากเส้นไม่จบไม่หมด แต่เพลงนี้รู้สึกว่าเคยเล่นจริงๆนะทุกคน ก็ ขอเงียบสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เฮ้ย แต่ถ้าเงียบแล้วต้องฟังบรรยากาศเพลงให้สุด โอ้ my god ชัดเจนเลยเคยเล่นแล้ว แล้วแม่งโคตรรัว ดูนี่ โคตรเยอะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันจะยาวไปไหนวะ เดี๋ยว จบเพลงนี้เดี๋ยวจะบอกว่าเขาคนนั้นคือใครที่เราสู้ไม่ได้ เฮ้ยชอบว่ะเพราะดี จบสักที เขาคนนั้นก็คือพี่อามอนบอลนั่นแหละ <laughs> เทียบกับเขาไม่ติดเลยอะ เขาเก่งมาก เขาเก่งขนาดนั้นได้ยังไงอะ ผมอยากรู้มากเลย แต่เขาเก่งมากเลยนะ ถ้าเทียบกับผมแล้ว ผมกากมากเลยสำหรับเขาอะ เอาล่ะ มาลองเพลง Lover กันดีกว่าใน Showtime ไม่เคยลองเล่นอันนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย เคยเล่นแต่ Final ก็เพลงแนวใสๆปะ ว้าว เงียบดีกว่า จะได้ฟังบรรยากาศเพลง จังหวะเพลงคุ้นๆแฮะ ก็เพราะนะเพราะมากด้วย ดูแต้มหน่อยสิ Oh my god อะล่ะ มาลองเพลงพิกกี้เดี๋ยวเฮลคาวดีกว่า หาเพลงใหม่เหอะทุกคนผมเริ่มเบื่อแล้ว เฮ้ย เล่นวีคนี้กันไหม น่าสนใจ ได้ยินว่ามันมีรีมิกมาใหม่ด้วยก็ไปลองฟังจากพี่อมอนบอลดูละ ผมกลายเป็น FC Ruby เฉยเลยคือแบบ แม่ง เหมือนพี่อมอนบอลอะเป็น FC Ruby ได้ไหมอะ อ่ะฮะใช่แน่นอนฮะผมก็ FC Ruby เหมือนกัน เออ กดแล้วมันไม่ไปอ่ะ เฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามันช้าๆแปลกๆลืมปรับ hard เหรอ ก็น่าจะปกตินี่หว่า ผมบอกนะว่าผมไม่ถนัดเพลงช้า เกี่ยวกับ Blox Fruits ฮะผมเลเวล900แล้วล่ะ จากคลิปล่าสุด โอ้ จากคลิปล่าสุดอ่ะผมเลเวล600ใช่ไหมอ่ะผมไปฟาร์มจนเลเวล900แล้ว แล้วก็ใช้ผลแสง เพื่อนผมมันบอกว่ามันจะเติมผลพาให้ด้วย เอาล่ะ ตั้งใจเล่น และให้คนฟังบรรยากาศของเพลงกันให้พอใจ ท่าอะไรบ้าง รูบี้ เนี่ยจะไปซื้อรูบี้มาพอดีเลย มีละ รูบี้เวียรูบี้ ชอบท่ารูบี้อ่ะ แต่แม่งไม่เข้ากับตัวนี้เลย ตัวคือตัวของผมมันเป็นผู้หญิงไง มันเข้าอยู่ หมุนค้าง โอ้โห กากรัวว่ะ เฮ้ย ไม่พลาดได้ไงวะ เฮ้ย เอาว่ะ ไม่พลาด โอ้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  รัว ตามจังหวะ ชมบรรยากาศกันให้พอใจ อยากดูรูบี้เยอะจัง FC Ruby FC Ruby ก็ต้องเล่นได้ กดมั่วบ้าง แล้วก็กดมั่วบ้าง แล้วก็กดได้น้อยบ้าง พลาดเยอะบ้าง ปกติสำหรับคนกาก ปกติสำหรับผม ซึ่งผมว่าพลาด10-20นี่ก็ว่าเยอะแล้วนะ คนอื่นแม่งพลาดเป็นร้อยเลย คือบางทีผมก็เจอเซิร์ฟเวอร์คนเทพบ้าง เซิร์ฟเวอร์คนเทพนี่ผมยิ่งชอบเลยว่า มันพอๆฝีมือดีอะนะ ฝีมือผมก็ไม่ได้ดีมากแต่สู้กับพวกเขาได้นี่คืออะไร เอาล่ะเอาล่ะ เอ้ยขาดเพลงสุดท้ายนี่หว่า ขาดไม่ได้เลย มาละ ตั้งรับแป๊บนึง โอ้โอ้โอ้มาแล้ว ฟังบรรยากาศกันให้พอใจ มีใครได้ยินเสียง girlfriend มั้ง ผมคนหนึ่งนะได้ยิน บลูพา ปีปีปี อยากเหลือเกิน ฉากสุดท้าย ฉากรัวโคตรเยอะ เยอะแบบเยอะมากๆ เสียงหลงเลย เยอะมาก บอกเลย ยาวพอยังวะ อีก 4 นาทีอะ ตัดจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะ สำหรับคนที่อยากจะมาเล่นแบบนี้ ไม่ทิ้งลิงก์ไว้หรอกไอ้แฮม เออเฮ้ลาก่อย Goodbye เออ Goodbye.